ทุกทุกท่าน วันนี้วันที่ยี่สิบสองนะยี่สิบสองเมษายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ แอดก็มีแนวทางดีๆมาฝากนะคะ อ่ามาแล้วนะคะสองตัวล่างชุดเต็มนะคะของแอดกลมนะคะ ก็มีมาให้เห็นนะคะในนี้นะคะ สองตัวล่างนะคะของแอดกลมนะคะ ตามต่อฟาดล่างนะคะของแอดนานานะคะ ฟาดล่างแอดนานานะคะมาแล้วนะคะเด่นเก้า เก้า ห้านะคะสองอ่ะพอคอนี้นะคะวันแรงงานนะคะ ตามต่อของผู้ชายนะคะเด่นล่างนะคะตัวเดียวนะคะแปดนะคะแปดนะคะเด่นล่างผู้ชายนะคะ ตามต่อนะคะสองตัวนะคะของเอสยุนะคะ สองตัวบนนะคะมานะคะทุกท่านมาทุกงวดนะคะศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด หนึ่งนะคะ อ่าเอสยุนะคะเด่นบนนะคะมาสองตัวในนี้นะคะ ตามตัวเอชนะพลมาครบนะคะบางทีก็บนล่างด้วยนะคะหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด สองเก้านะคะสองพคนี้นะคะของเอชนะพล อ่าก็มาดับบนนะคะใครเด่นก็คงที่เอาไว้นะคะแอชนะพลบอกนะคะดับบนไม่น่ามานะคะห้านะคะงวดนี้ห้านะคะ ก็มาดูมังกรเลไลนะคะข้าวดีนะคะทุกท่านเด่นห้าหนึ่งห้าสี่ห้าเจ็ดหกหนึ่งหกสี่หกเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดนะคะสำหรับวันแรงงานนะคะรอผลนะคะสองพคหกเจ็ดนะคะ ตามต่อแอดประกอบนะคะข้าวดีนะคะทุกท่านแอดประกอบมาแล้วนะคะสี่เจ็ดหก เจ็ดสี่เจ็ดหก หกสี่นะคะสำหรับชุดตัดแอดประกอบเน้นๆกันไปอีกครับนะคะสองพคหกเจ็ดนะคะทุกท่าน ตามต่อหวยพวงนะคะแอดเน้นแก้วเน้นแก้วมาแล้วนะคะหวยพวงนะคะเก้าศูนย์เจ็ดห้าสามนะคะเด่นเก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์สาม เจ็ดห้า เจ็ดสาม ห้าสามนะคะสามเจ็ดเก้าคือตัวเด่นนะคะทุกท่าน ตามต่อท่านนี้กันนะคะของแอดกลมนะคะชุดนี้เข้าดีนะคะ อ่ะวันนี้เด่นสี่เจ็ด สี่ห้า หกเจ็ด หกห้า สองตัวตรงๆนะคะ อ่ะบนตรงๆนะคะทุกท่าน อ่ะมาดูเจ้านี้นะคะแอดนี้เด่นศูนย์นะคะวันนี้เด่นศูนย์ ศูนย์บนนะคะทุกท่านศูนย์บนตัวเดียวค่ะ ตามต่อเจ้านี้ด้วยนะคะ เน้นบนนะคะห้าสี่สอง แปดสี่สอง เก้าสี่สองนะคะ ข่าวดีนะคะมาทุกงวดนะคะ ตามต่อหวยพวงนะคะทุกท่านหวยพวงเด่นมาแล้วนะคะ อ่าเน้นเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหก เก้าแปดนะคะทุกท่าน อ่ามาตามต่อแอปเปิลนะคะแอปเปิลพารวยวิ่งบนเก้าและแปดนะคะ วี ไอ พี นะคะสองพคหกเจ็ดเด่นบนเก้าและแปด ตามต่อท่านนี้กันนะคะสองพคนะคะเด่นล่างเก้าสี่ห้ามาตัวนะคะ เด่นล่างเก้าสี่ห้ามาตัวนะคะทุกท่าน ก็ตามต่อได้ฝันเป็นจริงเด่นมาแล้วนะคะเก้าสามเจ็ด อ่าสามเก้าสามเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะสำหรับสองพคนี้ฝันเป็นจริงนะคะ ก็มาต่อด้วยควายน้ำโชคนะคะหนึ่งหกหนึ่งเก้าสองหกสองเก้านะคะสูตรใหม่นะคะบนล่างนะคะทุกท่าน อ่ามาปิดท้ายด้วยอ่า อีกบนนะคะอของคนโคราชอีกตัวอะไรดีนะคะมาดีมากสองอ่าพคห้าหกเจ็ด นี้นะคะ แปด เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ นะคะอีกตัวอะไรดีนะคะสิบหน่วยบนคนโคราชนะคะรอผลนะคะทุกท่าน ตามต่อเด่นร้อยอัชโรดนะคะเด่นเจ็ดนะคะร้อยบนเด่นเจ็ดนะคะงวดนี้เด่นเจ็ด อ่ามาด้วยต่อด้วยแม่นมากขั้นเทพเด่นศูนย์นะคะศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปดนะคะงวดนี้ ก็มาต่อด้วยเอาให้รวยนะคะท่านเอาให้รวยมาแล้วนะคะเก้าเก้าเก้าสามเก้าสองเก้าหกเก้าสี่นะคะเอาให้รวย อ่ามาแล้วนะคะงวดที่แล้วก็เข้านะคะ ปิดท้ายด้วยแอสตังนะคะแอสตังดับล่างไม่น่าลงทุนนะคะดับผ่านทุกงวดนะคะ อ่าสองพคหกเจ็ดนี้ดับห้าสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์แปดสองสี่สี่ศูนย์แปดสองหกหก อ่าสามเจ็ดเก้าห้าด้วยนะคะก็สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวจากลาไปก่อนนะคะค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์สวัสดีค่ะ